อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ครับมาเจอกับพีพีครับพีพีภาพยนตร์วันนี้
จะขออนุญาต จะขออนุญาต
ปักหลักอยู่ที่งานนี้นะครับ
เป็นทีม วินโดรนะคะได้
งานบวงสรวง
ทีหนึ่งว่าแถวตรงหรือยังนะคะ
รูปเหมือนของโรห้านะครับ
แจ้งพิธีกรได้เลยนะคะ
คนเยอะมากนะครับ เป็นหมื่นละมั้งที่รำอ่ะ
ค่ะตรงไหนยังไม่งามตรงไหนก็แจ้งได้
ผมไม่สามารถไปถ่ายได้เมื่อกี้ผมเดินไลฟ์สดมารอบหนึ่งแล้วก็เห็นหน้าไม่ทุกคนนะครับเดี๋ยวน้องๆจะเสียใจ
ซ้อมซ้อม
ก็เลยมาคุยกับลูกพี่ทางนี้ดีกว่า
ใหญ่เลยดีกว่าเดี๋ยวลูกนั่งหลายค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปถ่ายคนนู้นคนนู้นเสียใจเนาะ
นะคะ เสียใจ เอาละค่ะ
ว่าเรารักคนเดียว
เราพร้อมแล้วที่จะการซ้อมใหญ่อีกหนึ่งรอบไม่ทราบนางรำเข้าที่เรียบร้อยหรือยังคะ
<laughs> ก็มาคุยกับพีพีอีกรอบหนึ่งครับประจำการอยู่ที่นี่คืนนี้ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เดี๋ยวรออีกนิดนึงค่ะนิดนึง ค่ะ
เอามาทางเข้าแน่นอนเลยชัวร์ๆคือเข้าด้านหน้าเลยนะครับ
อีกหนึ่งรอบนะคะและ
มีทางเข้าทางเดียว ที่เขาให้เข้าเพราะเป็นสถานที่ราชการเนาะ
ท้ายต้องแจ้งกันนะคะว่าเราจะ
นี่ครับ
ลงนั่งแล้วก็กราบนะคะมีจังหวะในการกราบ
พีพีภาพยนตร์ครับ
หกสเต็ปเดี๋ยวในรอบซ้อมพิธีกรจะนับให้ค่ะ
เป็น หน่วยหนึ่งที่ ฉายความคมชัดสูงเหมือนกัน
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านนะคะได้
วันนี้ก็ลงจอประมาณสัก
มุ่งมั่นตั้งใจในการรำ
สิบเมตรหรือสิบสองเมตรลูกพี่วันนี้
ในรอบนี้ให้มากที่สุดค่ะ
ประมาณนั้นเนาะ ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ให้ดูหนังจริงๆเหมือนสโลแกนเจ้าของหนังเลย จ้างหนังต้องต้องได้ดูหนัง ได้ดูหนัง นะครับ <laughs> อันนี้คือสโลแกนของพีพีนะครับพีพีก็ขุมพลังก็เป็น master design ทั้งหมดนะครับทั้งตู้ลำโพงทั้งขยายก็แบรนด์เดียวกัน ตอนนู้นเขาก็จะเริ่มแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ไปถ่ายครับเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์ชัวร์ๆอยู่แล้ว ผมก็เลยมาคุยเตร่ๆอยู่กันนี้ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าวันนี้พีพีอยู่ที่ศาลากลางสุรินทร์นะครับ ให้ชมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าที่เขารำนี่เพลงจะติดลิขสิทธิ์แล้วผมก็จะตัดเพลงออก จะตัดเพลงออกให้ เพื่อนๆดูภาพมันฟ้องไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะให้ได้ยินเสียงนี้ออกไปก็ผมก็ลงที่ช่องไม่ได้นะครับที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับ คืนนี้ก็มีหนังพีพีปักหลักอยู่ที่นี่ เอฟ ซี ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจพีพีภาพยนตร์นะครับฉายประมาณสองเรื่องนะครับ ขึ้นจอเตรียมแล้วนะครับเดี๋ยวก็รำบวงสรวงเสร็จวันนี้ก็จะมีอันนี้ตอนนี้ก็ซ้อมนะครับก็ซ้อม ซ้อมรำ ยังไม่ได้เอาจริง อีกสักครู่อีกสักครึ่งชั่วโมงเขาก็ จะเอาจริงนะครับ ส่วนผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้รู้ว่า วันนี้มีหนังนะครับพีพีภาพยนตร์ลงที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ แล้วผมถ่ายเสร็จก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับไม่ได้อยู่นาน ตามนี้นะครับ ศาลากลางสุรินทร์นะครับ